สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะแล้ววันนี้นะคะรันณัฐมนการศรีนิกรโชติเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะรายการของเรานะคะเรียกว่าจะมีการตีแผ่เจาะลึกทำไมถึงประสบความสำเร็จกับการร่วมธุรกิจกับ Joy & Coin แล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญแขกพิเศษแขกสำคัญของเราอยู่ข้างๆรันแล้วค่ะขอต้อนรับเลยแล้วกันนะคะคุณแม่แดงเขาจะมีประวัติยังไงไปพูดคุยกับเขาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้คุณแม่แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอรชรวรสุทธิพิสิทธิ์ค่ะ
นะคะก็รันขออนุญาตนะคะเรียกชื่อคุณแม่แดงเลยละกันนะคะเพราะทราบมาก่อนว่า
ได้ค่ะ
ชื่อคุณแม่แดงนี่นะขออนุญาตเลยนะคะคุณแม่คะคำถามแรกที่รันอยากรู้เลยณวันนี้รายได้ที่คุณแม่ได้จากบริษัท
ค่ะค่ะ
Joy & Coin ในการทำธุรกิจวันละเท่าไหร่คะ
ก็วันละบางทีก็10,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะรันขอคำนวณก่อน นี่มากกว่ารายได้หนูกี่เท่าเนี่ย <laughs> 10,000 กว่าบาทใช่ไหมคะต้องบอกก่อนว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยากให้คุณแม่บอกนิดนึงตำแหน่งที่คุณแม่ได้รับใน Joy & Coin มีตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ก็ปีแรกนะคะ ได้หนึ่ง
ค่ะ
manager นะคะ ปีที่สองก็ได้อีกหนึ่ง manager ปีที่สามก็ไต่ระดับขึ้นไปเป็น
ค่ะ
director
อื
แล้วก็ขึ้น president นะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็ปี55 นะ55ขึ้น
ค่ะ
manager ในแผน twin ค่ะ
โอ้โหนี่ จำไม่หมดเลยค่ะแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
ก็สำคัญทุกๆตำแหน่งนะคะถือว่าคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ
MDP ของบริษัทของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คนที่สำเร็จก็คือคนที่ทำงานจริงๆนะคะ เปิดใจทำและทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อย่างแม่แดงนี่ไม่หยุดนะคะตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจว่าเราจะสำเร็จเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่หยุดนิ่งค่ะ จะใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้วย
จนถึงวันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เข้าไปพัฒนาองค์กรให้ต่อยอดให้เขาค่ะ
ค่ะ รันถามเจาะลึกเลยละกันคุณแม่แดงบอกว่าได้ตำแหน่งมาแล้วมีกี่ตำแหน่งบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้อยากรู้ว่าทำกับบริษัท Joy & Coin แล้ววันนี้ได้อะไรบ้างคะ
ก็จะได้เป็นพวก ทรัพย์สินก็จะเป็นที่ดินนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากจะชอบซื้อที่ดินไว้
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
คือได้ในอย่างแรกเลยคือได้ที่ดิน
ค่ะ
ได้เรื่องสุขภาพด้วยหรือเปล่าคะ
ได้เรื่องสุขภาพแน่นอน
อืม
ได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ วันแรกก็ได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนั้นนี่คุณแม่ก็ได้รางวัลด้วยเห็นว่ามีรางวัลด้วยเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ได้รางวัลค่ะ ได้ค่ะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นตำแหน่งใช่ไหมคะก็คือรางวัลรางวัลหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ อย่างรางวัลเสื้อสามารถก็ได้แล้วนะคะก็เป็น 3เท่าของ
ค่ะ อืม
MDP ของตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้มาแล้วนะคะได้การท่องเที่ยวนะคะได้สุขภาพืที่สำคัญตอนนี้คือสุขภาพอะค่ะ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ได้สุขภาพแล้วลูกก็ได้ไปเรียนต่างประเทศไปเรียนอเมริกาแล้วนะคะ
คือได้
ค่ะ
ลูกๆที่ได้ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยคืออย่างหนึ่งเลยคือมาจากรายได้ของคุณแม่ด้วยที่ได้จาก
รายได้จากคุณแม่และตัวเขาก็ขึ้น director แล้วค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ค่ะลูกสาวขึ้น
โอ
director แล้วนะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาขอไปเรียนก่อนนะคะไปเรียนเพื่ออาจจะมีทีมงานทางอเมริกาด้วยก็ได้นะคะตอนนี้เพราะเขาเปิดใจแล้วนะ
้ ค่ะ ค่ะ อืม เก่งจังเลยคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่านอกจากคุณแม่ทำแล้วเนี่ยยังไปถึงคุณลูกด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะมีลูกสาวอยู่คนเดียวค่ะ
1คน
ค่ะ
ยังไงคะชวนคุณลูกมาทำได้ยังไงบ้างคะ
เด็กสมัยใหม่นะคะเขาก็จะตอนแรกเขาจะไม่สนใจ
อืม
นะคะแต่เราจะทำยังไงให้ลูกเปิดใจแล้วก็ต้องใช้เทคนิคในการที่ขอเข้าไปช่วย
ค่ะ
ช่วยแม่คีย์ข้อมูลบ้าง
ค่ะ
ไปดูไปช่วยดูแม่ไม่เก่งภาษาแต่หนูเก่งภาษาอะไรอย่างนี้นะคะก็จะให้เข้ามาช่วยในระบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเขาบอกว่า Twin Network แผน2แม่ไม่เข้าใจก็ให้ลูกเข้ามาแล้วทีนี้พอเขาเปิดรายได้เราเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดใจนะคะเปิดืใจตรงที่รายได้แล้วทีนี้เขาก็เริ่มศึกษาพอศึกษาเขาก็เข้าหลังจากแม่ไม่กี่ปีนะคะเขาขึ้น Manager
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ ม อืม ค่ะ
แล้วก็เขาขึ้น Director ค่ะ
อืมคือเรียกได้ว่านอกจากคุณแม่แล้วแล้วก็มีคุณลูกสาวด้วยใช่ไหมคะมาร่วมทำธุรกิจด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สิ่งที่เราอยากรู้แล้วค่ะเมื่อสักครู่คุณแม่บอกว่าได้เรื่องสุขภาพที่ดีด้วย
ค่ะ
สุขภาพที่ดีนี่เกิดจากตัวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องบอกเลยนะคะสุขภาพที่ดีก็คือหยงเหิงค่ะหยงเหิงนี่ช่วยชีวิตเอาไว้เพราะฉะนั้น
อืม
เราจะเปิดใจทำอะไรสักอย่างก็คงจะอยู่ที่
ค่ะ
product มากกว่า
ค่ะ
นะคะถ้าสินค้าไม่ดีก็คงจะไม่ คงจะไม่เปิดใจนะคะ
คือจุดเริ่มต้นก็คือการเปิดใจ
อย่างเนี้ยค่ะจุดเริ่มต้น6 เดือนนะคะ 6เดือนผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีเชื้อก็คือตัวนี้ค่ะใบรับรอง
ค่ะ
ใบรับรองนะคะ
อืมนำมาให้ดูเลยว่าเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะนี่คือสถาบันมะเร็ง
นะให้เห็นเลยนะคะแล้วก็ต้องบอก
ที่ไปฉายแสงนะคะ ที่ซอยอารีค่ะ
ค่ะวันนี้ได้สุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าเจ้ามะเร็งตัวร้ายเนี่ย
ค่ะ
หายไปแล้ว
มัน ค่ะใช้คำว่า
ไปจากตัวเราแล้ว
ไปจากตัวเรานะคะและดีขึ้นตามลำดับแล้วก็แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะหนูหลันก็ทำงานบางที
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไปหาสายงานเราใช่ไหมคะบางทีเป็นพันกิโลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินทาง เพราะว่าการเดินทางเราเจาะทีละจังหวัดไงฮะถ้าไปโซนอีสานเราก็จะไปต่ายไปแต่ละจังหวัดที่เราต้องไปเปิดตลาดไปช่วยทีมงานไปช่วยองค์กรที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอะนะคะ
อืม ค่ะ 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 เรียกได้ว่าได้สุขภาพที่ดีเมื่อสักครู่ที่รันฟังคุณแม่บอกว่า เมื่อได้เริ่มเข้ามาทำธุรกิจเราก็ต้องมีทีมงาน
ใช่
ดังนั้นคุณแม่บอกว่ามีการเดินทางไปพบปะปัญหาต่างๆมากมาย
โอ้เยอะแยะค่ะ
ให้คุณแม่แบบว่ายกตัวอย่างให้หนูสักนิดได้ไหมคะว่าเวลาไปเจอปัญหากับลูกทีมส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหายังไงบ้างอะคะ
ค่ะส่วนมากคนที่อยู่ห่างไกลจากบริษัทเนี่ยเขาจะมีปัญหาบอกว่าเขาทำงานแล้วเขาไม่มีรายได้เขาทำงานไม่เป็นแต่เราจะทำยังไงล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะทำให้เขามาจาก สมมุติว่าเขาอยู่โซนอีสานหรือภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะของแม่แดงนี่จะมีทุกจังหวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะทีนี้เราจะทำยังไงแก้ไขช่วยเขายังไงในเมื่อเขาไม่มาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไป Joy and Coin เคลื่อนที่นะ
ค่ะ
ลงไปจัดประชุม
คือเรียกได้ว่า
แล้วให้ความรู้กับเขา
แม่แดงไปเองเลย
ไปเองค่ะไปกับทีมงานนะคะคนที่ถนัดด้านไหนเราจะจัดเป็นทีมของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไหนที่เก่งด้านไหนเราก็จะให้เขาเข้าไปช่วยตรงนั้น
ค่ะ
เราไปเป็นทีมค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราต้อง
แต่ละที่เนี่ยเขามีปัญหาต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะต่าง
อืม
บางคนก็ อยากจะมีรายได้บางคนใช้สินค้า
ค่ะ
มีปัญหาที่ใช้แล้วไม่ถูกวิธีใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะ
อย่างดื่มยงเหิงเนี่ยอย่างแม่แดงเนี่ยต้องศึกษานะคะว่าคุณทานยังไงทำไมคุณบอกทานตั้งนานไม่หายแล้วคุณทานยังไงขวดหนึ่งคุณทานกี่วันเขาบอก3 เดือนยังไม่หมด
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่นะคะถ้าคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องดื่มให้ถูกวิธีและดื่มขนาดไหนดื่มกี่เวลา
ค่ะ คือจริงๆบางคนก็มีปัญหาทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ
อาจจะใช้ไม่ถูกต้องด้วยนะคะ
ไม่ถูกต้อง อันนี้ข้อสำคัญนะคะบางทีบางคนบอกว่าอุ้ยหนูไปแนะนำหยงเหิงแต่ทำไม
ค่ะ
เขาบอกว่าเออเราไม่รู้จักเราจะทานยังไงแต่เราตัวเราเนี่ยทานดีแล้วเราต้องแชร์ประสบการณ์ให้เขารู้แล้ววิธีการดื่มโรคอะไรดื่มวิธีไหนเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ
อื ม ค่ะ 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 อย่างที่สองมีไหมคะเกี่ยวกับเรื่องแผนงานที่บางท่านอาจจะบอกว่าอยู่ไกลไม่รู้เลยว่าจะทำแผนงานแบบไหนแล้วมันจะสามารถเดินดำเนินได้อย่างคุณแม่แดงไหมปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะ
เกิดเยอะมากค่ะเกิดทุกวันแต่เราจะทำยังไงล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องให้เขารวมคนของเขาแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ไปเปิดแผนการตลาดแล้วไป
ค่ะ
training ให้เขาแล้วให้เขารู้ว่าวิธีการทำงานของเขาทำยังไงถึงถูกวิธีค่ะ
อืม อืมคือสำคัญที่ว่าเป็นเรื่องของวิธีการในการทำงานด้วย
ค่ะ ถูกค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะถูกวิธีด้วยมีปัญหาอื่นอีกไหมคะที่มันทำให้รู้สึกหนักอกหนักใจมากเลยเวลาที่แบบว่าเกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆค่ะ
ค่ะ ก็ ก็บางคนบอกว่าหนูทำตั้งนานแต่หนูไม่สำเร็จ
อืม
ถามว่าหนูทำ Joy and Coin
ค่ะ
หนูทำแต่หนูเข้าบริษัทหรือเปล่าเข้ามาศึกษาหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่อยากจะฝากกับทีมงานต่างๆนะคะหรือคนที่เข้ามาใน
อืม ค่ะ ค่ะ
Joy and Coin ใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกๆคนน่ะเข้ามาศึกษาคอร์สมีหลายคอร์สนะคะยกตัวอย่างอย่างคอร์ส
ค่ะ ค่ะ
Power Leader เนี่ยก็เป็นคอร์สกลางของบริษัทนะคะ
อืม
ก็จะมีคอร์สนี้ที่ แม่แดงเนี่ยส่งคนเข้าเรียนตลอดนะคะคอร์ส
ค่ะ
Power Leader ก็เป็นคอร์สหนึ่งที่ทำให้คนสำเร็จเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคอร์สเริ่มต้นนะคะคุณแม่
เริ่มต้นก็จะมีค่ะ จะมีแต่ละที่นะคะที่จัดอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างสาขารัชดาสำนักงานใหญ่เนี่ยดูตามเว็บไซต์นะคะจะมีขึ้นจออยู่ตลอดว่า
ค่ะ ค่ะ
วันเนี้ยรัชดามีนะ มีจัด training
ค่ะ
และอย่างสำนักงานใหญ่เขาก็จะขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
นะในอินเทอร์เน็ตให้ขึ้นให้อยู่ว่าเขาจะมี จัดคอร์สนะผู้นำต่างๆก็จะลงเว็บไซต์ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะสำเร็จก็คือคนที่เกาะติดกับบริษัทเรียนรู้ถ้าคนอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต่างจังหวัดเราไม่ห่วงเพราะ แม่ทีมน่ะ upline เนี่ยจะลงคอยลงไปประกบอยู่แล้วนะคะ
จะคอยตามไปดูอยู่แล้ว ค่ะ
ตามที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาใน Joy and Coin ถ้าใฝ่รู้ใฝ่เรียนสำเร็จทุกคนค่ะ
อืมนะคะตามจังหวัดต่างๆด้วยเรียกได้ว่านี่มีทุกภาคเลยไหมคะ
ทุกภาคค่ะ ทั้งภาคอย่างภูมิภาคต่างๆนะคะ
ค่ะ
จะมีผู้นำอยู่แล้วประจำอยู่ตามศูนย์ต่างๆ
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นศูนย์ต่างๆนี่แหละที่จะเป็นตัวที่ชี้นำให้
ค่ะ
ว่าคุณจะเดินเส้นไหนเดินถูกวิธียังไง แต่คุณต้องเข้าไปที่ศูนย์ค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้คือการแนะนำเลยว่า
ค่ะ
คือไม่เข้าใจปัญหาอะไรก็เข้าไปที่ศูนย์ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะต้องบอกว่าช่วงหน้านะคะเป็นช่วงที่เราเปิดรับสายโฟนอินให้คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาร่วมพูดคุยกับคุณแม่แดงได้เป็นการส่วนตัวเลย
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
นะคะก็ที่หมายเลขที่ขึ้นตามหน้าจอเลย 02 921 8575 นะคะ 02 921 8575 นะคะอย่าลืมนะคะรีบโทรมาเลยนะคะเขาเรียกได้ว่าช่วงหน้าเป็นช่วงเปิดโอกาสเลยนะคะแม่แดงคะช่วงหน้าพร้อมหรือยังคะ
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ
เรียกได้ว่านะคะรันเชื่อว่าช่วงหน้านี่นะคงจะต้องมีคนโทรเข้ามาเยอะแน่ๆเลยสำหรับปัญหาต่างๆนะคะแม่แดงบอกว่าถ้าอยากให้มันหมดไปขอให้มีความตั้งใจจริงนะคะแล้วก็เข้ามาฝึกฝนนะคะเข้ามาฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารต่างๆของบริษัทตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะข่าวสารของบริษัทเนี่ยจะมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะคะตามถ้าคุณเปิดเข้าใน JCTV เนี่ยก็จะมีสื่อเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ อืม
ทุกวัน
ค่ะอ้าวติดตามได้นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเตรียมหยิบโทรศัพท์โทรมาร่วมพูดคุยกับแม่แดงได้เลยค่ะ
ค่ะ